ขอบคุณค่ะทุกคนค่ะ วันนี้แม่ลูกศรีก็อยู่ในสวนนะทุกคนก็ได้ผ่าน stream เมื่อเช้าเนาะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็อยากจะกอบอยากจะกล่าวคำว่าเพื่อนๆนะคะ ที่ได้ ติดตามรับชมเป็นคลิปวิดีโอทำให้ ได้ผ่านกฎเกณฑ์ตรงนี้นะคะ ทุกคนนะ ก็ไม่มีอะไรที่จะบอกคำว่าขอบคุณเนาะ ก็วันนี้นะทุกคน วันนี้ก็ จะเข้ามาดู ในสวนว่าเราปลูกอะไรบ้างนะ ก็จะเดินเลาะในริมสระ นะคะ เดินเลาะไม่ได้มาเลาะหลายวันแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้มาเลาะในสวนหลายวันแล้วนะ ก็ถ้าไม่มีเพื่อนๆมา ให้กำลังใจวันนี้ก็ยังจะไม่ได้ถึงคำว่า stream นะทุกคนนะ อันนี้ไม้แดงค่ะทุกคน อันนี้ปลูกไม้แดงนะทุกคนไม้แดงก็ปลูกปนๆไป อันนี้ปลูกหลังๆมันก็เลยงำๆหน่อยงำไม้ยาง แต่ว่าถ้าเป็นไม้ไม้พวกนี้ถ้ามันหงำเนาะหงำไม้ยางแต่ว่า เออเขาไม่มีปัญหาเนาะไม่มีปัญหาแบบต้นต้นไม้อ่า เขาเรียกว่าต้นไม้ป่าน่ะ ถ้าเกิดว่า เขา เขาได้แสงแดดนิดนึงเขาก็จะขึ้นเขาเขาจะเขาจะชิงอ่ะเขาจะชิงต้นยางเราไม่มีปัญหา ถ้าเราปลูกไม้แล้วปลูกต้นยางในปีเดียวกัน อ่าถ้าเราปลูกต้นไม้แล้วก็ต้นยางปีเดียวกันนะทุกคนมันก็จะมีปัญหาตรงที่ อ่าต้นยางเราจะล้างต้นยางเราจะล้างฟังนะทุกคนนะอันนี้คือเราปลูกเนี้ย เราปลูกให้ต้นไม้ตัวนี้ปลูกหลังคือเราปลูกต้นยางไปก่อนสองปีสองปีแล้วเรามาปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้คือต้นยางมันมันจะโต ต้นยางมันโตก่อนแล้วมาปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้มันก็จะโตทันต้นยางนั่นคือเราทำสวนเกษตรแนวนี้นะทุกคนนี่วันก่อนเนี่ยมันไม่ได้โตแบบนี้นะทุกคนนี่ไม่ได้โตแบบนี้แต่ว่าวันนี้นะทุกคนนะวันนี้อ่ะไม้แดงของเราเห็นไหม มันแตกยอดพอมันแตกยอดแล้วมันจะชิงขึ้นเลยนะแล้วมันจะโตทันเราปลูกหลังต้นยางสองปีแล้วอ่ามันจะไม่หงำเนาะมันก็จะโตทันไม้ไม้ยางนะมันจะไม่มีปัญหาถ้าเราปลูกพร้อมกันมีปัญหาชัวร์นะแล้วจะให้ดูข้างหลังนะทุกคนค่ะทุกคน ต้นไม้แดงมันก็จะโต ชิงขึ้นไปเท่ากับต้นไม้ยางเลยทั้งที่เราปลูกทั้งทั้งที่เราปลูกไม้แดงเนี้ย หลังต้นยางนะ ปลูกหลังปลูก อ่า สองปีเนาะแล้วปลูกไม้ ยางก่อน ยางไปสองปีแล้วก็มาปลูกไม้แดง นู่นไม้แดงโตขึ้นไปถึงนู้นแล้วค่ะทุกคนสูงถึงขนาดนู้นเลยนะทุกคน แล้วก็ได้ยินข่าวว่าปตท.เขาจะ ให้ทุนแบบให้เรารักษาต้นไม้เนาะให้มันเป็นเขียวชอุ่มอย่างนี้ให้ไปเข้าโครงการนะทางภาคใต้นะเรายังไม่ได้เอ่อไปไปลง ทะเบียน ทำโครงการที่ว่าให้ต้นไม้ยืนต้นแล้วก็ไม่ตัดนะคะทุกคนเมื่อไม่ตัดกี่ปีกี่ปีกำหนดไขของเขาเราห้ามตัดแล้วก็เขาจะให้ทุนมาดูแล อันนี้เราก็ได้ยินข่าวมาคร่าวๆนะทุกคนนะว่าเขาจะมีทุนตรงนี้ให้เราก็ยังไม่ได้ เอ่อไปศึกษาละเอียดนะทุกคนนะไปศึกษาละเอียดก็กะว่า นี่แหละคลิปนี้ก็ มาถ่ายทำให้เพื่อนเห็นว่าเราจะศึกษาเกี่ยวกับไม้แล้วเอามา ข้อมูลมาแบ่งปันนะทุกคนนะอันนี้ก็สระเนาะต้นนี้มันก็เลยไม่โตเพราะว่ามันมีต้นไผ่ต้นไผ่เนี่ยมันสุดยอดเลยนะในการที่เอ่อ ในการที่เรา ปลูกต้นไผ่แล้วมัน อันนี้ค่ะทุกคนมันรากไผ่อ่ะมันจะทำให้ต้นไม้เราล้างแต่ก็ไม้แดงไม่มีปัญหานะบอกแล้วว่าไม้แดงไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เนาะแล้วก็อะไรบ้างที่จะไม่มีปัญหาต้นไม้พยุงไงทุกคนนี่ไม้พยุง ถ้าเขาโตขึ้นอย่างนี้แล้วเขาก็จะโตขึ้นเลยนะไม้พยุงแต่ต้นตอนตอนที่ปลูกใหม่ๆต้นนี้มันมีต้นเดียวเนาะ มันเหลือแบบ ต้นไม้ไม่ดีตั้งแต่แรกอ่ะมันก็เลยไม่ได้ดับกิ่งมันมันก็งองอไปนิดนึงไม่เป็นไรก็ปลูกไป อันนี้ก็ปลูกมะพร้าวอีกไม่นานก็คงจะมีลูกแล้วมั้งมะพร้าวต้นนี้ นะทุกคน นี่ ปลูกมะพร้าวการปลูกไม้นะทุกคนนะ ให้เราปลูกไม้ในสวนยางให้เราปลูกยางก่อนสองปีหรือสามปีแล้วเราค่อยเอาไม้ป่ามาลงอย่าปลูกพร้อมกันนะปลูกพร้อมกันไม่ได้นะทุกคนเราไปเห็นสวนสวนหนึ่งเนาะเขาปลูกพร้อมกันยางไม่โตนะนี่เห็นไหมของยางของเรามันโตเนี่ยเห็นไหม อืมนี่มันโตเห็นไหมนี่ต้นนี้ก็ถือว่ายางเรานี่จะกรีดได้แล้วนะยางต้นนี้โตนะคะทุกคน อันนี้ก็คือไม้พยอมเห็นไหมมันก็ไม้พยอมเขาก็เป็นพุ่มงามของเขา มันก็ไม่เกี่ยวกันนะมันก็เป็นอย่างนี้ของเขาอันนี้คือไม้พยอมและทางโน้นก็ ที่ไถตรงโน้นเขาก็ โล่งโจ้งทางโน้นก็จะขายไม้แล้วนะทุกคนอีกสองสามปีก็ขายไม้แหละนี่คือการปลูกเกษตรผสมไปเนาะอันนี้เดินเลาะสวนแล้วก็เลาะเลาะเลาะใน เอ่อ รอบสระนะทุกคนนะรอบสระ ก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้เอาพอประมาณนี้ก่อนนะทุกคนเนาะ ก็ให้ดูไม้แดงนี่เห็นไหมถ้าเขายืนสง่าแบบนี้เขาจะขึ้นเลยนะเขาจะขึ้นไปสูงๆเลย อ่าก็จะไม่มีปัญหาแล้ว ต่อไปนะคะทุกคนขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคนเอาบรรยากาศชมสวนให้ดูนะคะ